สวัสดีครับนี่ก็เจอช่างแมวนะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อม อ่านี่นะครับ เชฟทีคัทนะครับ อาการไฟรั่วนะครับ ตอนนี้ direct อยู่นะครับ direct ยังไม่ตัดนะครับ นี่บิดมา direct ก็ดูดจะมาทางนี้นะครับยังจะตัดนะครับ ตัดนะครับ ไฟดับนะครับ ตัวเชฟทีคัทตัดเลยนะครับ ก็ขั้นแรกก็ต้องปิดโหลดนะครับ ปิดโหลดอ่าอ่าปิดอันนี้ main main นะฮะ เอา main ขึ้นนะครับ เปิดขึ้นนะครับ อืม แล้วก็อันนี้ direct อยู่ดูดคนจะไม่ไม่ตัดนะครับ ก็ตั้งมาที่ อ่าแม่จะ test มาที่ห้ามิลลิแอมก่อนนะครับ อ่าลองอ่าชุดที่หนึ่งขึ้นนะครับ อ่าไม่ตัดนะครับ อ่า ปิดชุดที่หนึ่งครับ ชุดที่สองนะครับ อ่าไม่ตัดนะครับ อ่าชุดที่สาม อืมตัดไหม อ๋อก็ไม่ตัดนะครับ ถ้าเปิดพร้อมกันนะครับ จะมีปัญหาเอาลองดู นะครับ อ่าจะตัดนะครับ จะรั่วไหลที่ อ่าชั้นไหนสักชั้นนะครับ เดี๋ยวช่างแมวจะลอง ทีละตัวนะครับ ห้ามันมีรั่วไหลนะครับ อ๋อก็ตัดปิดสาม ปิดชั้นสามนะครับ ไม่ตัดนะครับอืม ลองนะครับ ลองปิดชั้นหนึ่งนะครับแล้วเปิดชั้นสามนะครับ อืม รั่วไหลมีรั่วไหลนะครับ ก็ไม่ตัด แต่ถ้าเปิด ชั้นหนึ่ง มีรั่วไหลเพิ่มนะครับ ตอนนี้งงเลยครับ ชั้นไหนตัดกันแน่นะครับ
กลายเป็นชั้นหนึ่งแล้วตอนนี้
กลายเป็นชั้นหนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวนี่ก็
เมื่อกี้ชั้นสาม
ปิดไฟก่อนเช็คก่อนนะครับ เจ้าเมย์คงแบนนะ พี่ชายเช็คยังครับ ตู้ในตู้
นี่ไงนี่มาแล้ว
ในตู้เช็คยังครับ
อ่ะ
ในตู้เช็คหรือยัง
อะไร
ในตู้นี้วันนั้นมาเช็คเช็คเปล่า
อ๋อไม่ไม่ได้เช็คไม่ได้เช็ค
อ๋ออ๋อครับ เดี๋ยวช่างแมวแกะดูเช็คก่อนเผื่อมีสายไฟหลุดหลวมนะครับ ต้องลองต้องลอง
ล้วนล้วนบนตัวนี้
อืม เซฟทีคัทไม่น่าจะเสียนะ ไอ้ฝั่งนี้มีแอร์กี่ตัวครับ
แอร์มีตัวเดียว
แอร์ตัวเดียวเนาะ
แอร์ใช้ใช้ไฟนี้เปล่า
ครับมันจะห้องนี้เออ
แอร์สองตัวแล้ววะ
สองตัวเดียวตัวสองตัว
สองตัวนี่
แต่ใช้ใช้จริงใช้ตัวเดียวไม่ใช่ตัวไม่ได้ใช้ไม่ใช่
ใช่ แต่ก็ใช้บ้างสลับกันใช้ ก็ใช้สองตัวช่างแมว
สลับกันใช้นะ ครับ แบบนึงเดี๋ยวแกะดูสายกัน เผื่อมีอะไรหลุดหลวมครับ อ๋อฟิวไม่ได้ใช้แล้วนี่ ฟิวนี้จำตรงแล้วใส่เบเกอร์แล้ว เช็คไฟมี
รวมหมด
ฝั่งนี้รวมนิดนึง
ฝั่งนี้รวม
บางทีมี
กระแทก
โหลดเยอะๆนะครับบางทีมันถ้ารวมมันก็อาจจะตัดได้นะครับ โอเค
นิวตัน
เช็คดู terminal เซฟทีคัทนะครับ มองเห็นไหมนะ
เก้าอี้ไหม
อ๋อขออีหน่อยก็ได้ครับ ไหนว่ามันละลายป่ะเผื่อสายไฟละลาย เช็คสาย neutral ต่างๆนะครับ
อืม นิวตัน
มีหลุดหลวมไหมนะครับ
กูใช้เป็นตัวนั้นอยู่ ไปเรียน
ละลาย
อ่ะช่างไหน
ดูด้านบนนิดหนึ่งนะ อ่ะ แน่นดีนะครับ ลองอีกทีนะครับ ลองเอา ชั้นหนึ่งขึ้น ตั้งห้านี่เร็วสุดแล้วนะครับ สอง สามก็ยังตัดนะครับ โอเคนี่มิเตอร์มาดีกว่าครับ วัดดิไอ้ชั้นไหนมันรั่วเยอะ ว่าชั้นไหนรั่วอยู่นะครับ ติดมิเตอร์แล้วเนี่ย ข้างบนไม่มีเปิดไอ้มีตู้เย็นมีอะไรไหมครับอยู่ข้างบน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเปิดอยู่เนาะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ โอเค เสร็จไม่มีชั้นไหนรั่วอยู่แล้ว
ไอไฟห้องที่สองเราตู้เย็นใช้ไฟที่นี่ใช่ไหม
อ่า
ห้องที่สองเราอ่ะ
ทำไม
ตู้เย็นตู้เล็กอ่ะ
ไปห้องนู้น
ห้องนู้นเหรอ
อ่า มิเตอร์ สายพานหลุดแล้วมั้ง เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอเคครับ นี่ช่างแมวช่าง ตั้ง สิบ เค นะครับ เอ็กซ์ สิบ นะครับ สิบ เค วัด มีลาย ปิดเบเกอร์ไว้นะครับปิดไฟนะครับ อย่าเปิดนะครับมิเตอร์เจ๊งนะครับ วัดกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คกัน มันไฟปิดจริงหรือเปล่านะครับกันเหนียวหน่อย มิเตอร์ครบวงจรตุ๊บเลยนะครับ สิบ เค ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ ไม่มีตัวไหนขึ้นเลย ร้อนนะ ไม่มีตัวไหนขึ้นเลยนะ มีอะไรเปียกน้ำไหมครับข้างบนเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
เนี่ย
ห้องน้ำไม่มีอะไร
ลองทอดเอาทีละสุดแล้วอ่อนมึง
อืม
ทอดเอาทีละโตทีละโต
ก็มีทางเดียว
แล้วก็อ่อนทุกทั้งเบิดเลย
ต้องถอด
ทอดทีละโตเบิด
ทีละตัวอย่างเดียวนะครับ
เพราะว่าเบเกอร์ตัวหนึงที่มาจากสั้นได้เบเกอร์ตัวหนึงมาจากสั้นได้ จะรู้จักว่าสั้นได้มีปัญหาเลย
สายมันพ่วงไปตัว
ทีละโต
อืม
ไล่ทีวางออกทีละตัวแล้วก็ออนไฟเบิดมันจะทิปก่อน
เดี๋ยวลองไอ้นี่ดูเดี๋ยวแป๊บนึง
แสดงว่าเอาตัวได้ใส่แสดงว่าตัวนั้นละ
ลองตั้งที่สิบห้าดูนะครับเดี๋ยวเอากัน เปิดไฟกัน ทำไมเปิดครบสามแล้วมันโหลด ชั้นสามครับ ชั้นสอง ชั้นหนึ่งก็ยังตัด วัดโหลดวัดไม่ขึ้นนะครับ มีทางเดียว ปิดก่อนเสียว
อืมแล้วลองอ่อนเบิ่งกันเนี่ย
สายเนี่ยมันละลายไหม เอ๊ะพวกนี้มัน มีชั้นหนึ่งมากสุดนะ นี่จะวัดท่าไหนดี สิบ เค ไม่ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวนะ เปิด ตัวนี้ ตรงมานี่ อ่าตัวนี้มีโหลดเนาะ ขึ้นโหลด safe อ๋อ นี่วงจร ขึ้นวงจร safety นี่ใหม่ที จะรั่วไม่เยอะนะครับ แต่มันจับเร็วมาก สิบ เค วัดไม่ขึ้นเลย ปัญหาคือเปิดตัวเดียวไม่ตัดนี่สิ จะรู้ได้ไงวะ อ๋อเมเมกิฟแอมหน่อย ดูดิ กิฟแอมเรามาไหน อยากรู้ว่า ชั้นไหนมันนำกระแสนะ แอมก็ได้ ลองสายสายครับลองปิดหลอดไฟให้ดูครับ เราจะจับกระแส ดูสิ สิบ เค ไม่ขึ้นนะครับ ไหนกิฟแอมมา หมดแล้วนะครับ
อืม เอาตัวนั้นบอกเร็วตัวนั้น
ปิดหมดแล้วนะครับ มันจะขึ้นอ่อยสักอ่อยไหม ปิดหมดแล้วนะครับ ลองไดเรกดูกันนะครับใช่ไหมจับกระแสดูมีมันไหลไหม ขึ้นนิดๆมันจะขึ้นไหมนะครับ ตั้งสี่สิบแอมป์ดู อยากรู้ชั้นไหนมันรั่ว ไม่ขึ้นนะครับ อ๋อยังไม่ได้เปิดไฟเลย
อ่อนนะ อืมอ่อน
เปิดเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นนะครับ เสีย ตัวนี้มีไหลบ้างนะครับ ไม่ไหลเลยนะ หลายๆวิธีนะครับ อ้าวชั้นนี้มันยังไม่ได้ปิด
ปิดแล้วมันไปเปิดเหรอ
เปิดว่าครับ
ปิดป่ะ
ปิดก่อนครับปิดก่อน
อะไรนะไปเปิดทำไมล่ะเขาบอกปิดอยู่
ไม่รู้ว่าไม่ได้ปิด
ผมจะดูว่าชั้นไหนมันไหลอยู่ ก็ศูนย์นะครับไม่มีไหล
สิบสองแล้วใช่ไหม
อืมหยุดก่อนหยุด stop